โอ๊ย ฉันเบื่อที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้เต็มทีแล้วอะ
ที่รัก เสร็จหรือยังอะ
จ้า เสร็จแล้วจ้า
ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพี่จินกับพี่ฉางรอนานนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเบสไปรอที่รถเลยนะ เดี๋ยววาตามไป
โอเค
ตามที่เห็นเลย
เอ้า พี่ฉางพี่จิน สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเฮ้ยนี่ไม่ได้เจอตั้งนานนั่งก่อนสิ นี่ พี่ดีใจมากนะที่เจอพวกแกสองคนเนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดีจ้าพี่ๆ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยแน่
พี่ตื่นเต้นมากเลยนะที่รู้ว่าแกท้องอ่ะพี่อยากเห็นหน้าหลานไวๆแล้วว่าขอจับหน่อยนะ
คือว่า ฉันปวดท้องอ่ะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เบส เมียแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะฉันพูดอะไรผิดไปปะ
ผมว่า ก็ปกตินะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาการปกติของคนท้องนั่นแหละครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบน้ำให้นะเบส นั่งคุยกันก่อนเลยนะ รอแป๊บนึง
เบส ต่อไปอ่ะแกก็จะเป็นพ่อคนแล้วนะแกต้องรักเมียแกให้มากๆแล้วก็เอาใจใส่เขาให้เยอะๆเข้าใจปะ
ครับ
น้ำมาแล้วจ้า นี่จ้า
เอ้า เป็นไงบ้างที่รัก โอเคปะ
ค่ะ ลูกของคุณนี่น่ารักจังเลยนะ ไม่ค่อยจะดิ้นให้วารู้สึกอึดอัดเลยอะ
พี่ฉาง เอาแต่เล่นโทรศัพท์ สนใจวากับเบสบ้างนานๆเขาสองคนจะได้มาหาเรานะ
พี่ขอโทษนะพอดีพี่คุยเรื่องงานอยู่นิดเดียว
ไม่ต้องสนใจพี่ฉางหรอกแกก็บ้างานแบบนี้แหละ
ใครส่งข้อความมา
อ๋อ คลินิกส่งข้อมูลของลูกเรามาค่ะ
จริงเหรอ งั้นขอดูหน่อยดิ
ไม่ได้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นความลับอะฉันก็เลยไม่อยากให้คุณมาเห็น
แต่ผมก็เป็นพ่อของเด็กนะ แล้วข้อมูลมันก็เป็นข้อมูลของลูกเราอะทำไมผมจะดูไม่ได้อะ
เอ้ยนี่เบส แกเป็นบ้าเลยไง ทำไมไม่มีมารยาทแบบเนี้ย คืนเดี๋ยวนี้เลย โอ๊ย
เฮ้ย พี่ช้าง ทำอะไรของพี่เนี่ยไม่ระวังเลยนะ
เออ พี่ขอโทษพอดีพี่ซุ่มซ่ามไปหน่อยอ่ะ ถ้างั้นพี่ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
รีบๆไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ที่รัก เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันปวดท้องอ่ะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ๊ย โอ๊ย
เมียแกเป็นอะไรหรือเปล่าปวดท้องบ่อยจัง
นั่นสิพี่
พี่ฉาง พี่ช่วยฉันปิดบังความลับครั้งนี้ไว้ได้ไหม นะพี่นะ พี่อย่าบอกเบสนะอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้นะพี่นะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาจ้ะ
แล้ว พี่จะให้ฉันทำอะไรล่ะจ๊ะ
สิ่งที่พี่ต้องการ ก็คือแบบนี้
ทำอะไรกันอ่ะ
พี่ฉาง พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยนี่มันน้องสะใภ้พี่นะ
ปล่อยฉันสิ เบสพี่จิน คือฟังฉันอธิบายก่อนนะไอพี่สาวมันหลอกฉันมาฉัน มา ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อยเว้ย อันที่จริง มันไม่ได้ท้องเห็นไหมเห็นไหม
นี่มันอะไรกันวะ
พี่จินเบสคือฟังฉันอธิบายก่อนนะ ไอพี่ฉางมันหลอกฉันมาจริงๆอะ
พอ จะพูดอะไร หลักฐานคาตาขนาดเนี้ย
เบสฉันขอโทษนะยกโทษให้ฉันนะ
ว่า คุณทำแบบนี้กับผมได้ไง คุณหลอกผมทำไมว่าคุณท้องอ่ะ
แต่ว่าฉันอธิบายได้นะ
คุณออกไปเลยนะ ไป
โถ่